การจัดพิธีเสนอชื่อเอมี่ โคนี บาเรตให้ดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสูงสุดคนใหม่เมื่อวันที่ 26 กันยายน กลายเป็นหนึ่งในงานที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตลอดสัปดาห์ หลังจากผู้เข้าร่วมงานติดเชื้อโควิด-19 ไม่ต่ำกว่า 10 คน จนนำไปสู่คำถามว่าการจัดงานดังกล่าวจะทำให้ทำเนียบขาวเป็นชนวนของการระบาดเป็นวงกว้างได้หรือไม่ พิธีนี้จัดขึ้น กลางแจ้ง
Amy Coney Barrett will decide cases.
บริเวณสวนกุหลาบภายในทำเนียบขาว มีประธานาธิบดีโดนัลด์ท
Should be very easy.
รัมป์
Good luck.
เมลาเนีย ทรัมป์ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวทรัมป์ เจ้าหน้าที่ระดับสูง สมาชิกพรรครีพับลิกัน และสื่อมวลชนเข้าร่วมประมาณ 180 คน ภาพมุมสูงจากสื่ออเมริกันหลายสำนักแสดงให้เห็นว่าผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างระหว่างกันเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด-19 ตามคำแนะนำของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ยิ่งไปกว่านั้นการจัดงานเลี้ยงรับรองให้บาเรตภายในทำเนียบขาวยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการระบาดเป็นวงกว้างมากขึ้น เนื่องจากห้องจัดงานเป็นสถานที่ปิด ผู้ร่วมงานยังพูดคุยและจับมือทักทายกันโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัย 1 สัปดาห์หลังจากการจัดงานเสนอชื่อผู้พิพากษาศาลสูงสุดคนใหม่ เริ่มมีบุคคลใกล้ชิดผู้นำสหรัฐอย่างน้อย 9 คนติดเชื้อโควิด-19 นอกเหนือจากผู้นำสหรัฐและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มีผลการตรวจเป็นบวกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม
And our great
แม้ว่าต้นตอการติดเชื้อของคนกลุ่มนี้ยังคงไม่ชัดเจน
Secretary of Labor. Thank you very much. Thank you, Mr.
แต่การจัดงานดังกล่าวเป็นตัวอย่างของการละเลยคำแนะนำอย่างสิ้นเชิง
Secretary.
ทั้งๆที่ทำเนียบขาวมีสถานะเป็นถึงศูนย์กลางในการบริหารประเทศ และควรเป็นแบบอย่างในการป้องกันโควิด-19 ให้ชาวอเมริกัน หนึ่งในผู้ติดเชื้อที่มีความเสี่ยงสูงคือเคลลี่ แมคเคนานี โฆษกทำเนียบขาว จากพฤติกรรมการแถลงข่าวภายในห้องปิดโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อ ป้องกันโรคอยู่
Just did.
บ่อยครั้ง
The president has denounced this
จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่ใส่ใจ
repeatedly. In 2017, Judge Barrett was confirmed in a bipartisan vote.
ต่อมาตรการทาง สุขอนามัย ขณะที่ทำเนียบขาวต้องเร่งทำความสะอาดครั้งใหญ่เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด-19 และสั่งให้เจ้าหน้าที่ทำงานที่บ้านเป็นหลัก หลังจากคนใกล้ชิดผู้นำสหรัฐและสื่อมวลชนประจำทำเนียบขาวติดเชื้อโดยไม่ทราบต้นตออีกมากกว่า 30 คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในทำเนียบขาวย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สะท้อนให้เห็นจากผลสำรวจของรอยเตอร์อิปซอสเมื่อวันที่ 2-3 ตุลาคม 65% ของผู้ตอบแบบสอบถามที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 1,005 คนทั่วประเทศ เชื่อว่าผู้นำสหรัฐอาจไม่ติดเชื้อโควิด-19 หากจริงจังกับการป้องกันโรคมากกว่านี้ ส่วนผลสำรวจความคิดเห็นของ Axios Ipsos บ่งชี้ว่า21%ของผู้ตอบแบบสอบถาม 405 คนจะใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างมากขึ้นหลังจากผู้นำสหรัฐติดเชื้อโควิด-19 ขณะที่77%ระบุว่าการล้มป่วยของผู้นำสหรัฐไม่ได้จะทำให้พวกเขาใส่หน้ากากอนามัยหรือเว้นระยะห่างมากขึ้นและ2%จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคน้อยลงกว่าเดิม การพบผู้ติดเชื้อในจุดศูนย์กลางการบริหารประเทศเพียงไม่ถึง 30 วันก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีจะส่งแรงกระเพื่อมต่อความเชื่อมั่นในตัวผู้นำมากน้อยแค่ไหนคงต้องติดตามกันต่อไป พงศธร สุขพงศ์ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน